ก็โอเคนะมันก็อยู่ผมว่าผมที่SUPUN YOUTUBE CH นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนนะครับผมนะครับ สำหรับใครที่มี เน็ตนะครับนะเน็ตมือถือนะครับ นะแบบว่าจะลงคลิปนะครับ แต่ไม่มี WIFI ก็ลงได้เหมือนกันนะครับนะใช้เน็ตมือถือเนี่ยสมมติว่าใช้เครื่องเนี่ยเครื่องที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยลงเลย ก็ได้นะครับนะก็เพียงคุณครับกดไปที่สามเหลี่ยมข้างบนนะครับ เห็นไหม ขวาบนสุดนะครับ สามเหลี่ยมเอ้ย วงกลมสามอันอ่ะพูดผิดนะครับ กดไปเลยนะครับ กดไปที่ตั้งค่านะครับนะ การตั้งค่านะครับอันแรกนะครับ กดที่ทั่วไปนะครับ แล้วก็กดไปที่การอัปโหลดนะครับนะอันที่3นะครับ กดไปเลย ตั้งเป็นในเครือข่ายใดๆก็ได้นะครับนะ กดไปเลย แค่นี้นะครับ คุณก็จะอัพคลิปแบบที่ใช้เน็ตได้แล้วนะครับนะเน็ตมือถือ นะแบบ เนี่ยสมมติผมใช้เครื่องเนี่ยเครื่องอันเนี้ยเนี่ยลงเลยครับแบบเน็ตเครื่องเนี้ยเลยลงก็ได้นะครับนะ นะครับ แล้วก็มันจะไวด้วยนะครับนะ ก็คือแบบว่าใช้เครือข่ายอะไรก็ได้ลงอ่ะ ไม่ต้องแบบใช้ WIFI ลงเท่านั้น คือใช้เครือข่ายอะไรก็ได้ลงนะครับ อาจจะเป็นเน็ต 2G 3G 4G นะครับนะเน็ตมือถืออ่ะ ไม่ต้องแบบ แชร์ hotspot ก็ลงได้นะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองมาทำดูนะครับนะ ก็โอเคครับ ก็สำหรับนี้นะครับ คงจะมีแค่นี้แล้วกันนะครับนะ ใครที่ทำได้หรือไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย